สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่อง สถิติศาสตร์ ซึ่งถือเป็นแขนงหนึ่งของคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันและการวิจัยทางวิชาการ โดยพื้นฐานแล้ว สถิติศาสตร์คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ การรวบรวมการจัดการข้อมูล การวิเคราะห์และการตีความหมายผลลัพธ์ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การศึกษาการแพทย์ หรือแม้กระทั่งการวางนโยบายของประเทศ ตัวอย่างเช่นหากเราต้องการทราบ ค่าเฉลี่ยรายได้ของประชากรในชุมชนหนึ่ง เราอาจไม่สามารถสอบถามคนทุกคนได้ แต่สามารถสุ่มตัวอย่างเพียงบางส่วน แล้วนำข้อมูลนั้นมาประมวลผลทางสถิติ เพื่อสรุปเป็นภาพรวมที่น่าเชื่อถือได้ สถิติศาสตร์แบ่งออกเป็น ทูลักษณะสำคัญได้แก่ สถิติเชิงพรรณนา ใช้สำหรับอธิบายและสรุปข้อมูล เช่น ค่าเฉลี่ยมัธยฐาน การสร้างตารางและกราฟ สถิติเชิงอนุมาน ใช้ในการสรุปและคาดคะเนจากข้อมูลตัวอย่างไปยังประชากรทั้งหมด โดยอาศัยทฤษฎีความน่าจะเป็นเป็นพื้นฐาน กล่าวโดยสรุป สถิติศาสตร์เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเข้าใจข้อมูลที่ซับซ้อน และใช้ข้อมูลนั้นในการวางแผน ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบครับ